มือหยินหยางเหมือนการสับไพ่แต่ที่จริงเรียงไว้เก็บไพ่เล็กกับตัวไพ่ใหญ่แจกออก ที่เรียกว่าดวงดีก็แค่เปลือกของการโกง
พี่หมาจือ พี่ขานก่อนเลย
ห้าสิบ ตาแกแล้วนะ
ฉันตามห้าสิบเพิ่มอีกห้าสิบ
ฉันไม่ตาม
ลุงตามห้าสิบอีกห้าสิบได้ไพ่ใหญ่แน่นอน คุณลุงสู้เขาเงินแต่งงานของเสี่ยวเจียขอฝากด้วยนะ
ที่หน้าหน้าแจกมีแต่ไพ่เล็กลองเชิงดูก่อนไอ้แกนี่บ้าหรือไง ถึงกล้าออกตั้งร้อย
เออพี่หมาจือ ฉันเพิ่งออกมาไม่แน่ใจว่ามือขึ้นไหม เออห้าสิบที่เพิ่มไปถือว่าเป็นการคารวะคุณฉฉันเปิดพร้อมได้ไหม
เอาสิ
ฉันได้สองคู่
บ้าเอ้ย ก็ว่าจะขโมยไก่อยู่ คู่สองก็กล้าเปิดเหรอไอ้แกนี่ ใจกล้านี่หว่า
ตานี้ได้ตั้งแปดสิบถ้าชนะเรื่อยๆก็ได้เงินผ่าตัดสามแสนคืนแล้วอ่ะ
ชนะบ้าอะไร เมื่อกี้ถ้าพี่เว่ยไม่จงใจให้แก ด้วยกลโกงของเราแกจะชนะยังไง
ดวงดีเลยนะลุงสู้ๆฉันยังรอเป็นสะใภ้นะ
แจกไพ่
โอ้ โอ้ไพ่พลิกขึ้นมาแล้วยังสู้ได้ไหม
นี่มันไม่ใช่ไพ่ปิด ไม่ใช่แค่หนึ่งใบต่อให้เปิดมาสามก็ไม่ห้ามหรอก
โอ้โอ้ ฉันตามสามร้อย
นี่ไอ้แกจะบ้าเหรอเปิดตั้งสามร้อยเก็บเรื่อยๆไม่ดีกว่างั้นเหรอ
ลงเยอะมันก็ชนะได้เยอะเดี๋ยวก็ได้เงินรักษาแม่แกคืนแล้ว
ไอ้แก
ลุงดวงดีแบบนี้ลงเยอะก็ชนะเยอะเสี่ยวเจียอย่ารบกวนเขาเลย
เขาเล่นแบบนี้ไม่ได้ฉันต้องเหลือทุนกลับบ้านบ้างไง
หุบปากกันสักที เงินเขาเขาทำยังไงก็ได้ ทำให้รกหู ลี่ลี่ตาเธอแล้วตามไหม
อะลุงเขาวางฉันก็ต้องตามสิ อีกเดี๋ยวก็เป็นครอบครัวกันแล้วจะไม่หนุนได้ไงไอ้ลุงแก่นี่มันยังได้อยู่ขอปั่นก่อนแล้วกันค่อยดูว่าจะเชื่อแกยังไงฉันตาม
ไม่ตาม
โหย ได้คิวหนึ่งใบดันมาเริ่มที่สามร้อย ในมือมันมีคู่คิวแน่ ฉันไม่ได้โง่แบบนั้น ไม่ตามแล้ว
ลุงเหลือแค่พวกเราแล้ว ลุงดวงดีแบบนี้ยอมให้ฉันได้ไหม เราเปิดไพ่เท่ากัน
ได้ได้ได้เปิดไพ่พร้อมกันพร้อมกัน ได้คิวใหญ่
มาก็สามร้อยนึกว่าจะเก่งซะอีก ได้แค่นี้เอง
แย่แล้วสิดูสองสามห้าเป็นสองสามสี่ ดูท่าสวรรค์จะอยู่ข้างลุง
ฉันก็เล่นมั่วๆไม่คิดว่าจะได้คิวใหญ่เลยวันนี้ดวงดีชะมัด <laughs> ขอบคุณนะ มือขึ้นมากกว่านี้ถ้าได้ไพ่ใหญ่จริง ไม่เท่าไหร่ก็เทหมดเลย
มันเริ่มจะอินแล้ว เลี้ยงปลาให้อ้วนก่อนค่อยเฉือนกินทีเดียว
ว้าวชั่วโมงเดียวได้สามพันกว่าแล้วเอ๊ะ ถ้ายังชนะต่ออีกอีกไม่นานได้เงินรักษาแม่คืนแน่
ถ้าแทงหนักเมื่อไหร่แพ้จะลืมแม่แน่
ลุงสามพันยังไกลจากสามแสนถ้าอยากชนะจริงๆ ฉันพอมีวิธี
วิธีอะไร
ง่ายมากเลยก็แค่เปลี่ยนเป็นเล่นต่ำสุดแทงไม่จำกัดยอดก็จบเร็วแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ ลิลี่มันเล่นใหญ่เกินถ้าหากเขาแพ้หมดเนี่ยฉันจะจีบเธอยังไงอะ
เจ้าโคขี้แพ้ถ้าฉันมีดวงแบบแก ไม่ใช่แค่สองร้อยหรอกบ้านก็เอาไปพนันให้ได้
ลุงเอาหน่อยเถอะนะ
ก็ได้ เอาตามพวกเธอ ไม่งั้นโชคดีเขาเสียเปล่าสิ
ดึงแหได้
ปิดฟ้าซ่อนทะเลตอนสับไพ่เสียจะถาผงเงินที่ไพ่ใช้โอกาสนี้แบ่งไพ่ดีให้พวกตัวเองพอนักพนันหัวร้อนส่วนใหญ่จะจับกลโกงอาจารย์บอกว่าให้ใช้ลมปัดผงเงินหลักฐานก็จะไม่เหลือก่อนจะจับได้ทันก็ไม่เหลือแล้วหรือคือพนันคือการโกงเลิกได้นั่นคือชนะ
พี่เว่ยขานก่อนเลย
โอ้ย โอ้
ห้าร้อย
นานๆพี่เว่ยจะเอา งั้นตาม
ฉันเองก็ตามถึงตาคุณแล้ว
พี่เวยไม่พูดอะไรแล้วจู่ๆก็ลงห้าร้อยคือว่ามันดูไม่ออกเออเออ ลงห้าร้อยเปิดได้ได้ไหม
นี่ไอ้แกบ้าหรือไงวะอย่าทำตามใจ
ไอ้แกนี่วางแผนอะไร รอบแรกก็เปิดแต้มฉันจะให้ฉันหลอกกินได้ไง ลุงผิง ฉันใหญ่
ดีที่เลือกเปิดไม่งั้นตามไปก็ไม่รู้จะเสียเท่าไหร่
กาขโมยชัยชนะดูท่าคงไม่ได้แล้วไปแล้วดีกว่า
ลุงยังแพ้พี่เว้ยฉันจะเหลืออะไรยอมแล้วยอมแล้ว
คิดจะจับฉันเหรอ ไม่ง่ายนักหรอก ไม่เอา เปิด ไม่เอา
ว่าเฮ้ยนี่แกแกไม่เปิดก็หมอบไปถ้ายังมั่วแบบนี้ใครจะเล่นด้วยวะ
ไม่ได้นะลุงถ้าลุงยังเล่นแบบนี้นอกจากไม่ได้สามแสนคืนที่ชนะมา ก็ต้องคืนกลับหมด
ไม่สิก็น้องที่แจกไพ่เขาแจกแต่ไพ่ไม่ดีอ่ะฉันทำได้เท่านี้เราเปลี่ยนคนแจกไพ่ดีไหม เสี่ยวเจียแจกให้ทีมาเปลี่ยนมือหน่อย
ฉันแจกแล้วมันยังไงอ่ะไพ่มันจะเปลี่ยนเหรอ
เสี่ยวเจียลุงอยากให้ทำก็ทำเถอะเขาแค่อยากเปลี่ยนดวงจะได้ชนะไม่อย่างนั้นจะได้แต่งงานกันเมื่อไหร่ รีบไปสิ
ก็ได้โถ่
เหมือนไอ้แกจะเริ่มสงสัยแล้ว แต่ถึงเปลี่ยนคนแจก ฉันก็ยังเปลี่ยนไพ่ได้อยู่ดี เดี๋ยวก่อน ลุงผิงจะตัดไพ่หน่อยจะเป็นไรไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออเออ นกกระจอกข้างหลังแกล้งทำเป็นตัดไพ่แต่จัดไพ่ใหญ่เล็กตามที่นั่งและซ่อนไพ่กันพลาด ถึงจะเปลี่ยนที่ยังไงก็แพ้อยู่ดี โอ้ไพ่ที่ลูกฉันแจกทำไมเหมือนดวงกลับมา <laughs> เออปิดมือหนึ่ง
เดี๋ยวสิไอ้แกติดคุกจนโง่ไปแล้วเหรอถ้าฉันล้างไพ่เก่งฉันจะแพ้ได้ไงอ่ะบ้าไปคนเดียวเถอะ เว้นฉันสักคน
ยังไม่ดูไพ่ก็ปิดหมื่นไอ้แกนี่หัวคงหนักสินะ
ชนะทีเดียวก็หลงทิศแล้วฝีมือแจ่มเหมือนเดิมเลย
เสี่ยวเจียอย่าพูดแบบนี้ดวงฉันมาแล้วฉันชนะแน่นอน
บอกว่าไม่ได้คือไม่ได้ไงเอาคืนไป
เสี่ยวเจีย อย่าทะเลาะกันลุงชนะเราก็มีเงินแต่งงานอยากอยู่กับฉันไหม
ก็ได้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 ไม่มีแล้วนะให้รอบเดียว
ขึ้นมาก็ปิดหมื่นเลยไม่บ้าเล่นด้วยหรอก เวนไปเลย
คุณเว่ย ตาคุณแล้ว
ตามหนึ่งหมื่นเพิ่มอีก สี่หมื่น ไอ้แก่เอ้ยโต๊ะแกเหลือแค่ห้าหมื่นจะจะปิดโต๊ะแกซะไม่เชื่อก็ลองดู
เล่นตามเงินโต๊ะฉันเก็บแผนฉันละสิใจเย็นคิดเก็บแผนฉันแต่แผนมันเพิ่งจะเริ่มเอง เออเออ ตามเลย
เวรแล้วไอ้แกนี่เทหมดหน้าตักนี่เงินเย็บผ้าสิบปีเลยนะ
หมามันเลิกกินขี้ไม่ได้ออกมาก็เหมือนเดิมเล่นแล้วก็ยังติดถ้าแพ้ขึ้นมาไม่โดนตึกเลยเหรอ
ฉันปิดห้าหมื่นเพิ่มอีกแสนห้าหมื่น
บ้าแล้วบ้าแล้วเริ่มต้นยังสิบตอนนี้เป็นสองแสนแล้ว
ไม่เสียชื่อพี่เว้ยใจถึงสุดๆเลย
ไอ้แกเอ้ยสองแสนมาแล้วนะจะตามไหม ลิลี่ยังรออยู่ข้างหลังนะ
ลุงโชคมาแล้วนะต้องคว้าไว้ถ้าหากไม่ตาม ก็เหมือนหมอบทิ้งตาก่อนๆมันก็เสียเปล่า
พวกมันอยากกินนิ่ม แต่ไม่ง่ายแบบนั้น เออได้เออเอาตามพวกคุณ
ตามบ้าอะไรเงินก็ไม่มีแล้วจะดีแต่พูดเหรอ
ฉันเอาของมาค้ำ ใช้บ้านจำนำได้ไหม
ไอ้แก่นี่แกบ้าไปแล้วเหรอเอาบ้านมาจำไม่ได้ฉันไม่เห็นด้วย
เสี่ยวเจี๋ยเชื่อสิว่าพ่อทำได้พี่หง แลกชิป
เอ้ยพี่หงพี่หงไอ้แกฉันขอเตือนนะถ้าเอาบ้านไปจำฉันจะตัดพ่อตัดลูกเลย
เสี่ยวเจี๋ยฉันชนะได้แค่รอบนี้ก็ได้เงินรักษาแม่แกรวมถึงที่แกเสียกลับมาทั้งหมดด้วยนะ
พ่อ ฉันขอละถือว่าฉันขอนะ คุกเข่าก็ได้ฉันคุกเข่าเลยก็ได้บ้านหลังนั้นคือสิ่งสุดท้ายของเราถ้าเอาไปจำเราก็ต้องไปนอนข้างถนนแน่
เสี่ยวเจียเชื่อคุณลุงเถอะนะเขาดูมั่นใจมากแล้วนายก็เห็นแล้วดวงเขาดีแบบนั้นถ้ารอบนี้ชนะนอกจากได้ค่าผ่าตัดป้าคืนเราก็มีเงินแต่งงาน จะแต่งงานกับฉันไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไอ้แก่นี่มันเชื่อไม่ได้เขาเล่นพนันจนเราหมดตัวปู่ก็ตายเพราะเขาแล้วยังมี
น่ารำคาญจะยังไงกันแน่วะเมื่อกี้ก็แย่งชิปนี่ก็ขวางไม่ให้เล่นอยากโดนดีมากหรือไง
เอ้ยพี่พี่หมาจือเสี่ยวเจี๋ยเชื่อใจพ่อเถอะนะ พี่หง บ้านหลังนี้ราคาตลาดคือหนึ่งล้าน แลกแปดแสนก็พอ
ลุงผิงฉันบอกไว้ก่อนนะจำนำที่บ่อนต้องตามกฎเก้าสิบสามจำนำที่แปดแสนจะได้เงินสดเจ็ดแสน ถ้าคืนเงินในหนึ่งวันไม่ได้ต้องคืนเก้าแสน
ได้เจ็ดแสนก็เจ็ดแสนรอบนี้ชนะแน่ชนะแล้วจะคืนเลย วางสองแสน พี่เว่ยพูดหน่อยสิอันสองแสน
คุณลี่ครับตาคุณแล้ว
อืมสองแสนเยอะแบบนี้ฉันเลยไม่กล้าดูไพ่เลย โอ๊ยอันตั้งหลายหมื่นแต่ได้ไพ่ห่วยแบบนี้ฉันไม่กล้าตามแล้วไม่เอาไม่เอา
พี่เว่ยเธอยอมแล้วนะคุณล่ะ
ไอ้แก่นี่ยังเชื่อดวงอีกมันไม่เกี่ยวกับดวงมาตั้งแต่แรกแล้วไพ่ของเราตอนนี้ ฉันก็เปลี่ยนหมดแล้วแกจะชนะยังไง ลิลี่ ฉันมีไม่พออยากลงทุนด้วย หน่อยไหม
เงินสามแสนนี่ให้ยืมแล้วกัน
จ่ายต่อหน้าคงไม่เหมาะเลยยืมมารวมกันเล่นเห็นฉันเป็นเหยื่อแต่ไม่รู้เลยว่าพวกนักล่ามันจะมาในคราบของเหยื่อ
รวมกับสามแสนของลี่ลี่ ฉันก็มีห้าแสนแล้วลุงผิงเพิ่งออกจากคุกถือว่าต้อนรับแล้วกัน ฉันตามสองแสน แล้วก็ อีกสามแสน ไอ้ลุงแก่นี่มันหลงเข้าเกมแล้ว ฉันจะอั้นเท่าที่เขาวางเขาต้องอั้นชนแน่
เว้นแล้วอันห้าแสนเหรอโหชะมัดเลย
พี่ว่าเขาอั้นไพ่โชคเหล็กต้องตีตอนร้อน
นักพนันถลงกลแล้วไร้ความเป็นมนุษย์เท่าไรก็เล่นเจ้านี่มันรู้ทางฉันแล้วแต่ว่าที่จะล้มฉันน่ะมันไม่ง่ายหรอก
นี่ไอ้แก นี่ข่าวแกเคยเป็นหนี้พนันหลักล้าน แค่ห้าแสนไม่กล้าสู้ ทำไมถอยหลังเรื่อยๆเลย
ใครบอกว่าลุงไม่กล้า ลุงใครๆเขาก็อั้นไพ่ชนะหรือแพ้ก็แค่โชควันนี้ลุงโชคดีถ้าหากไม่ตามมันน่าเสียดาย
เฮ้ย ไม่ได้พ่อคือได้แก่ศูนย์อั้นไพ่ดวงดีมากเราไปดูไพ่ก่อนดีไหมยังไม่ดูไพ่เลยถ้าหากแพ้จะไม่เหลืออะไรแล้วนะ
อย่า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 ยุ่งเสี่ยวเจียอย่าเพิ่งมายุ่ง พี่เว่ยดวงดีดวงฉันก็ไม่แย่แล้วอีกอย่างเปิดไพ่ดูเดี๋ยวต้องเพิ่มเป็นล้านต้องแลกชีวิตเล่นแล้วอ่ะไม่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 ขมสักนิด พี่เว่ย ห้าแสน
ลุงผิงงั้นมาดูกันว่าใครโชคดีกว่ากัน
เฮ้ย พี่เว่ยห้าแสนเนี่ยตาไม่ใช่เปิด พูดหน่อยสิ
เหลือห้าหมื่นแล้วยังไม่เปิดไพ่อีก บีบให้ทิ้งไพ่
ไอ้แกนี่มันหมดหวังแล้วเพิ่งออกคุกสงสัยต้องเข้าไปใหม่
ตั้งแต่โบราณมีคนบ้านแตกเพราะการพนันไปมากดูท่าแล้ววันนี้คงเพิ่มอีกบ้านนะฮะ
เอาบ้านไปจำนองถ้าแพ้ขึ้นมาก็พังหมดสิ
เสี่ยวเจียเชื่อใจพ่อเถอะพ่อชนะแน่นอน พี่เว่ยห้าแสนพูดตามไหม ยังไงไพ่ของฉันน่ะก็ต้องใหญ่แน่นอนไพ่คุณก็ไม่แน่หรอก
ใหญ่ ใหญ่บ้าอะไร ไม่มีเงินแล้วเอาไงดี จำนำร้านเลย
พี่เว่ยไม่มีเงินเหรอนี่ พี่หงจำได้ว่ามีกฎที่ถ้าอีกฝ่ายไม่มีเงินตามแปลว่ายอมทิ้งไพ่เหรอใช่แล้วเสี่ยวเจียเห็นไหมเราชนะแล้วอะฮะพี่เว่ยไม่มีเงินพวกเราก็ชนะได้เก็บเลยเฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฉันคำนวณก่อนนะเออต้องคืนพี่หงแปดแสนเราก็ได้กำไรหกแสนถ้าเป็นแบบนี้ก็รักษาแม่แกได้เงินแต่งงานแกก็มีแล้วเหมือนกันน่ะ
พ่อ ฉันเก็บเงินแล้วเก็บมาหมดแล้ว
เฮ้ยนี่ลูกชายเอาชิปไปแลกเงินกับพี่หงได้เลย
ใครบอกว่าไม่ตาม เอาร้านอาหารฉันจำนองเลย พี่หงร้านอาหารนี่มูลค่าหกแสนคิดแค่ห้าหมื่นก็พอเอาชิปมา ไอ้แกนี่คิดเอาชีวิตไปแลกเงินถ้าฉันไม่เปิดสู้มันคงลงด้วยชีวิตตัวเองแล้วก็ลูกชายด้วยนะฉันไม่ต้องเอาชีวิตลงไปเล่นหรอก ช่างมันชนะหลักแสนก็พอ ลุงผิง ลงห้าหมื่นเพื่อเปิด
อ๋อพี่เวยเปิดไพ่ฉันงั้นพี่เปิดเลย
ตายแล้วปิดยังไงก็ได้ใหญ่
ยอดไปเลยพี่เว้ยช็อกละสิไอ้แก เตือนแล้วไม่ฟังรนหาที่เอง
หมดเงินผ่าตัด ไม่มีบ้าน พวกเราจบสิ้นแล้ว
ลุงผิง ขอโทษด้วยนะ ตองสิบ ฉันชนะ
ไอ้แกเอ้ยเอาแต่พูดเรื่องโชคดีคิดว่าเป็นเทพพนันเหรอฮะเป็นไงล่ะหน้าโง่เลยสิลูกก็แพ้พ่อก็แพ้พ่อลูกคู่นี้สมเป็นคู่มังกรหงส์เลยถ้าเมียแกรู้เข้าไม่ต้องรักษาแล้วช็อกตายเลยดีกว่า
งั้นตอนนี้ ถึงตาฉันเปิดแล้ว
ดาวน์โหลดในชอเพื่อดูตอนถัดไป